สวัสดีครับผม Sales Boss นะครับวันนี้นะครับผมมีรถยอดนิยมนะครับที่ขายดีมากๆนะครับมานำเสนอหนึ่งรุ่นนะครับผมคันนี้เนี่ยจะเป็นรถทดลองขับด้วยนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะถูกกว่ารถใหม่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม บอกก่อนเลยครับคันนี้นะครับเป็นป้ายแดงนะครับได้ดอกเบี้ย rate เดียวกับรถใหม่นะครับคันที่อยู่ข้างๆผมนะครับจะเป็นรุ่น E สอง สอง ศูนย์ D นะครับ AMG Sport สำหรับคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าใช้มาเพียงแค่ สี่ เดือนเท่านั้นเองนะครับสภาพเนี่ยเหมือนรถใหม่มากๆเลยนะครับสำหรับเลขไมล์นะครับคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเท่านั้นเองนะครับกับ warranty นะครับที่เหลือยาวๆถึงวันที่ ห้า เดือน หก ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับตอนเป็นรถใหม่นะครับคันนี้นะครับราคาเต็มอยู่ที่ สามล้านห้าแสนสี่หมื่น บาท แต่ว่าวันนี้นะครับผมมาขายเพียง สามล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดของเจ้าคันนี้กันเลยครับ สำหรับรายละเอียดด้านหน้านะครับแน่นอนว่าคันนี้เป็นรุ่น AMG Sport นะครับก็จะได้ชุดแต่งแบบ AMG Body Styling รอบคันเลยนะครับผมกระจังหน้านะครับตัวนี้ก็จะให้มาแบบ Diamond Grille เลยนะครับผมก็จะเป็นทรง A shape ด้วยนะครับเพราะว่าตัว E-Class ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับจะเป็น Facelift เลยนะครับสำหรับฝากระโปรงหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับจะเป็นแบบ Power Dome นะครับตัวนี้ก็จะสังเกตได้เลยว่าจะมีเส้น สอง เส้นอยู่บนฝากระโปรงตัวนี้จะสามารถช่วยจัดเรียงอากาศได้ แล้วก็สามารถช่วยเพิ่ม Aerodynamic ให้กับรถได้นะครับผมสำหรับไฟหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี High Performance นะครับผมตอนกลางวันก็จะมีไฟ Daytime Running Light นะครับวิ่งเป็นเส้นแบบนี้นะครับซึ่งให้อารมณ์สปอร์ตและสวยงามมากๆเลยนะครับผมสำหรับสภาพคันนี้โดยรวมนะครับก็ถือว่าสภาพดีมากๆเลยนะครับจะมีรอยขนแมวตามการใช้งานยังไงตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพามาดูเลยว่าจะมีร่องรอยตรงไหนบ้างก็ผมก็ยินดีที่จะจัดการเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับผมส่วนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กกันบ้างครับ สำหรับล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กแบบ AMG นะครับผมตัวนี้ก็ขนาดอยู่ที่ สิบเก้า นิ้วนะครับผม ล้อหน้านะครับก็จะให้ยางขนาดอยู่ที่ สองสี่ห้า นะครับทับ สี่สิบ อาร์ สิบเก้า นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีรอยเบียดมานิดนึงนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการ แจ้งเคลมประกันให้นะครับผม อ่าส่วนต่อไปครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับจะเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับซึ่งให้อารมณ์สปอร์ตและสวยงามมากๆส่วนกุญแจนะครับกุญแจก็จะเป็นแบบระบบ Keyless Go นะครับถ้ามีกุญแจอยู่ติดตัวนะครับเราสามารถล็อกรถนะครับโดยแตะ ที่ปุ่มสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับแล้วก็ปลดล็อกรถ แค่สอดมือเข้ามาแบบนี้ นะครับซึ่งตัวนี้ใช้งานสะดวกมากๆเลย นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของล้อหลังกันบ้างครับสำหรับล้อหลังนะครับก็หน้ากว้างเนี่ยของยางเนี่ยจะกว้างกว่านะครับสำหรับล้อหลังนะครับก็จะให้ขนาดมาอยู่ที่ สองเจ็ดห้า นะครับทับ สามสิบห้า อาร์ สิบเก้า นะครับผมล้อหลังตรงเนี้ยก็ สภาพปกตินะครับไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยอะไรเลยนะครับผมก็ยังสภาพสวยสวยอยู่นะครับเหมือนรถใหม่เลย นะครับ สำหรับส่วนต่อไปครับก็จะเป็นด้านหลังนะครับไฟท้ายรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับผมซึ่งให้อารมณ์สปอร์ตและสวยงามมากๆเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับ โลโก้ด้านหลังก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับเป็น E สอง สอง ศูนย์ ดี นะครับกันชนด้านหลังก็จะเป็นกันชนแบบ AMG Sport นะครับผมก็จะให้ปลายท่อคู่นะครับทรงสี่เหลี่ยมมานะครับสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็จะมีตัดกับคิ้วโครเมียมตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับรถได้ด้วยนะครับสำหรับฝาท้ายนะครับตัวนี้ก็จะให้ฝาท้ายมาเป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับผม ก็สามารถกดเปิดที่ตัวรถด้านในรถหรือว่ากดที่รีโมทก็ได้นะครับผมพื้นที่เก็บสัมภาระตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะให้มากว้างพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเราต้องการที่อยากจะเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับเราสามารถพับเบาะหลังเพิ่มเติมได้นะครับโดยการปลดสลักตรงนี้นะครับแล้วก็มาเปิดที่เบาะด้านหลังนะครับแล้วก็พับลงได้เลย นะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็สามารถพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้แบบสมมุติว่าเราไปซื้อของที่มันเป็นชิ้นยาวมากๆอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถพับเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับผมใช้งานสะดวกมากฝาถังน้ำมันนะครับก็จะอยู่ด้านขวานะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นดีเซลยูโรหกแล้วนะครับผม ที่ข้อมูลฝาถังน้ำมันตัวนี้ก็จะมี บอกข้อมูลแรงดันลมยางนะครับแล้วก็มีบอกเชื้อเพลิงว่าต้องใช้เชื้อเพลิงอะไรด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูร่องรอยนะครับผมให้ลูกค้าได้เห็นตามตรงเลยครับที่ประตูหลังขวาเนี่ยตัวนี้จะมีรอยเหมือนไปโดนเบียดมานิดนึงนะครับ ก็จริงๆก็ ถือว่าไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าอาจจะต้องมีการเก็บสีนะครับเพราะเก็บพ่นสีใหม่ตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการเคลมประกันให้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในรถของเจ้า E สอง สอง ศูนย์ ดี คันนี้กันต่อเลยครับ ครับแล้วนี่เราก็มาอยู่ในรถของเจ้า E สอง สอง ศูนย์ ดี คันนี้แล้วนะครับเริ่มต้นจากแผงประตูด้านข้างนะครับผม คันนี้นะครับก็จะมีเบาะ memory มาให้นะครับสามตำแหน่งนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับซ้ายขวาตรงนี้นะครับก็จะถูกตกแต่งด้วยอลูมิเนียมนะครับผมช่วยเพิ่มความสปอร์ตดุดันให้กับรถได้ดีเลยนะครับผมส่วนพวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นทรงแบบอวกาศนะครับผมก็จะเป็นพวงมาลัยสามก้านตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์กันก่อนเลยครับ นะครับสำหรับเลขไมล์นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กว่ากิโลเท่านั้นเอง นะครับผม ตัวพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับสามารถใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ รูปแบบหน้าจอก็สามารถเปลี่ยนได้ถึงสี่รูปแบบเลยนะครับ จอตัวนี้ก็จะเป็นจอแบบระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับผมสามารถ touch screen ได้นะครับผมแล้วก็ควบคุมผ่านพวงมาลัยตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ touchpad ตรงนี้ก็จะเป็น touchpad แบบใหม่ด้วยนะครับก็สามารถควบคุมผ่าน touchpad ตรงนี้ก็ได้นะครับผมรีวิวเนี่ยผมได้ทำมาแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะมาเน้นเรื่องสภาพเป็นหลักนะครับผมตัวภายในเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะครับผมตรงกลางที่เป็น piano black เนี่ยก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับก็จะพยายามเก็บให้เหมือนใหม่มากที่สุดนะครับเพราะ piano black ตรงนี้เนี่ยเป็นรอยง่ายมากเลยนะครับ แค่เอาผ้าเช็ดก็เป็นรอยแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับก็มีระบบ Mercedes Me Connect มาให้ด้วยนะครับก็สามารถกดปุ่มขอความช่วยเหลือได้นะครับจากด้านบนนะครับเป็นปุ่ม เอส โอ เอส ด้านในตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังแบบ อันติโก้นะครับผมก็ เป็นหนังสีดำ ซึ่ง ผิวสัมผัสเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมแล้วก็ทรงเบาะเนี่ยนั่งแล้วรู้สึกกระชับนะครับ ก็รู้สึกว่า เวลาเราเข้าโค้งหรือเวลาเราใช้ความเร็วสูงเนี่ยมันจะล็อกตัวเราไม่ให้เราดิ้นไปไหนนะครับผม ครับสำหรับที่นั่งด้านหลังนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนนะครับเป็น E-Class ก็จะให้ความรู้สึกนั่งแบบค่อนข้างที่จะสบายเลยนะครับผม Headroom กับ Legroom เนี่ยตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเหลือเยอะพอสมควรเลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็ยังมีม่านข้างมาให้ด้วยนะครับผมสองฝั่งเลยนะครับซ้ายขวาด้านหลังเนี่ยก็จะมีม่านไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้จะสามารถควบคุมได้จากด้านหน้าเลยนะครับ ตรงกลางก็จะมีแอร์มาให้นะครับผมก็สามารถปรับแรงลมตรงนี้ได้นะครับ แยกซ้ายขวาเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะมี ช่องจ่ายไฟนะครับ ยู เอส บี Type C นะครับสอง สองช่องนะครับ แล้วก็เป็นช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์อีกหนึ่งช่อง นะครับ ตรงกลางตัวนี้ก็จะมีที่เท้าแขนมาให้ด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ พร้อมกับช่องเก็บของนะครับ สามารถเก็บของเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ที่วางแก้วนะครับ เราสามารถกดแบบนี้ได้เลยนะครับ แยกอิสระซ้ายขวาเลย นะครับ ก็เวลาใช้งานก็กดอย่างนี้ครับ เวลาวางแก้วมันก็จะพอดีเลย นะครับ สำหรับละเอียดด้านหลังนะครับ เบาะหลังเนี่ยต้องบอกตามตรงเลยแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ก็จะมีลูกค้าลองนั่งบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เบาะหลังเนี่ยก็จะค่อนข้างใหม่พอสมควรเลยนะครับพลาสติก ตรง belt เนี่ยเรายังไม่ได้แกะออกเลยนะครับผม ก็สำหรับรายละเอียดด้านหลังก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของเครื่องยนต์กันต่อเลยครับ ครับแล้วนี่ก็เป็นเครื่องยนต์ของเจ้า E สอง สอง ศูนย์ D AMG Sport คันนี้นะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้แรงม้ามาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้ก็จับคู่กับเกียร์ ไนน์ จี Tronic นะครับผม ซึ่งให้อัตราทดเนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth มากๆเลยนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทำอัตราการกินน้ำมันเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับ คันนี้เนี่ยประหยัดสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับย้ำราคากันอีกทีครับ ราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผม คันนี้ก็รีบหน่อยนะครับ มีแค่คันเดียวนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลขไมล์แค่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลนะครับสำหรับ warranty นะครับ คันนี้ก็เหลือถึงวันที่ ห้า เดือน หก นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ดอกเบี้ยได้เป็นดอกเบี้ยเดียวกับรถใหม่นะครับ แล้วก็คันนี้ก็ได้เป็นป้ายแดงด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยครับ เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง สี่ ห้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี บอสสุภะ B O S S S U P A ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากเปลี่ยนรถอยาก turn รถนะครับ มาเปลี่ยนเป็น E สอง สอง ศูนย์ D คันนี้นะครับ หรือว่าเปลี่ยนเป็น Mercedes-Benz หรือ Mercedes AMG รุ่นอื่นๆนะครับผมยินดีรับทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ให้ราคาสูงยังไง add ไลน์นะครับ ส่งรูปมาเช็คราคาหรือโทรมาเช็คราคาก่อนได้ครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ